โอ้ม ถัดไปอีกแล้วครับแต้มที่สองพี่น้องตีนตีนน้องสาเลย อือเนี่ยครับ ปักขึ้น ขั้นคู่นี่พี่น้องเนี่ยเนี่ย นะครับนะครับ ยับลักที่สองก็ใส่อีกแล้วครับเนาะใส่สองสองแต้มแบบนี้ครับแต้มที่สองพี่น้อง ครับ อ่านี่แต้มแรกครับพี่น้อง ครับ นะครับ นี่แต้มสองพี่น้อง ครับ ซึ่งได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีตรงไฮตรงหน้าพี่น้องตีนน้องช้าเลยพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ